กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกับบรรยากาศเช้าๆนะ ตอนนี้บ่าวอาทิตย์ก็ลุกมาแล้ว นี่ก็เป็นเวลา4 โมงเช้า เฮาก็สิไปหาลัดเสาก่อน ของกิน ปลาเนาะ ตายแล้วพี่จ้ะ นี่ปลากับกบ ค้างไว้ ปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มาไปเบิ่งกับปูหินก่อน อันนี้เป็นกับปูหิน ที่เขาค้างไว้ นะ มีของ มานี่มักหอย นี่มักหอย หลายเติบเลยโห ทีมงานเขาก็ยังนอนอยู่ ไปลัดเสานำกันทุกคน เป็นจะได้สิมานบ่มานเสานี่ คือสิแม่นขี้สูดแม่งหน่อยนะ อยู่ในกกใหม่ โอ้งู โอ้เป็นป่องเป็นป่องเลย งูยังบุ ป่องดำป่องขาวป่องดำป่องขาว บ่แม่นป่องดำป่องเหลืองนะป่องดำป่องขาวนี่ เอาโซกโซกมานมานเด้อหาอยู่หากินนี่ได้ ย่างขึ้นภูนะ เศร้าโฮโฮเลย ก็ แจ้งแล้ว เริ่มแจ้งแล้ว บรรยากาศหลังภู ด้านอยู่หลังภูเลยนี่ อันนี้เป็น ภูลังดำหรือว่าภูตำมืดนะ เสียงกระหอกกระหองเสียวๆเลยทางหลุม แถวนี้มีแต่ห้อยงัวห้อยควาย ห้อยงัวนะหลักๆเพราะว่า ไทบ้านเขาเจ้าเอางัวมาปล่อยอยู่ภูเด้ กระหอกอยู่หลุม อยู่จ่ายอยู่เลาะตาม เรียบ มองหกว่าซั่นซะมองภูมองทางกลางมองต่ำมองสูงแบบว่า สิว่าจังได๋ล่ะ ถ้าว่าอยู่หลังภูแท้ก็บ่แม่นดอกหลังภูแท้ก็มีแต่ด่านแนวนี้เป็นป่าไม้โจด ทั้งลุ่มลงไป จังแม่นเป็น ป่าไม้หลายๆหั้นแหละก็หอกในแถวนั้นแหละ อยู่หลังภูนี่มีหลายอยู่หมู ห้อยสะเบิดตามทาง แต่ห้อยหมูสะเบิด ห้อยใหม่ห้อยเก่ามีเบิด มีหลายหมู แต่ว่า เราบ่รู้จักแก้วมันเนาะ บ่รู้จักว่ามันไปอยู่บ่อนใดไปซ่อนแบบไปหากินบ่อนใดแท้ๆนะ แต่ก็อย่ามันเนาะ สิกลับลงเมือก่อน สิเลาะลงเมือ ถือว่า มาเบิ่งเส้นทางกันแล้วกันบัดหน้าจั่งว่ากันอีก โอ้ย ตกมาแล้ว ครับ3โตว ได้เบิด3อีก2โตวบ่เห็น โอ้ย วะไปใส่เบิดนี่ ได้สองอยู่นี่ เปี้ยวอยู่พุ่นอีก นี่ อีกสาม อยู่นี่ก็มีอีกนะ พูดอยู่เทิงดิ ต่ำๆนะโอ้สองสามโต เออคักอยู่ได้ แต่ว่าเฮาสิไปเอากับตัวเฮาทำลงก่อนเฮาแกงลงก่อน อยู่นี่เบิดละอยู่นี่ แต่ยังงาพี่มี อย่าเห็นบินมาจับนี่ โอ้อยู่พี่นี่นะ นี่นี่นะ สี่โตแกงบาทเดียว แมงขับ อย่างเลาะไปเลาะมาเปียกหมดยอด แข้งขาเปียกเบิด เพราะว่า นี่ ก็เพกมันเปียกเด้น้ำหมอกลง โอ้ฝนเบิดแล้วบ่คือว่ามีแต่น้ำหมอก น้ำหมอกลงหลายเลย จุดเปียกเลยฮะ ไป กลับกลับกลับ ลงภูบัดนี้ ลงจากภูเขา โอ้มักกะบก ทั้งกินแล้วและยังบ่ทันได้กินนะ ห้อยหมูกินหลาย บกใหม่ก็มีบกเก่าก็มี ยังบ่ทันได้กินซุมนี้ เฮ้ยมีคนมาอยู่ เมื่อคืนนี่ คือสิมันมีคนมานอนนะ โอ้ เขามาพกอิหยังอันนี้พกหนูบ่ ไฟยังบ่ทันละมอด ทั้งกับเมื่อของเสานี่เบิ่งส่ง เนาะมานอนเฉยเนาะ เรื่องนี้ก็นอนได้เฉยเขาก็ มาจอบกะ มาน้ำลังเขาเนาะ <laughs> เมื่อกลับ เฮ็ดหยังกินเด้บ่ลอกปอกแปกเลยเด้
งาม
ฮะ
งาม
เฮ็ดหยังกิน
ต้มกบ
ต้มกบป่นบ่หรือต้มซื่อๆ
บนและ น้อยขาปลาเพิ่มใส่กันนี่
อายุ
หมูกินอยู่นี่
ไม่ใช่
นี่ดิ บักบกต้นโตเฮาไปหมองเขาซีดเบ็ด บอกน่ะมันย่างมานี่หมองปืนอุด
โอ้เห็นบ่
มันเห็นหมูมันตื่นมันไปหูไว้น้ำยุมันบ่ หมู3-4ตัวนะ บ่ได้ยิงซะนะ บ่ไหวน้ำยุตีงหลายมันเห็นก่อน
ยุงลาย แม่นแหละ โอ้ จักโตแหละอัดกบเฮานี่
จะตัวเบียร์
ฮะ
โอ้เนาะ
เก้า ว้าเหี่ยไปเบิด ใส่ถุงเสือลักออกวะ10 11 12 12โต ที่จังได้14 15พู้ เหี่ยไปเบิ่งโซ มันใส่ถุงเสือมันไตออก เนาะบัดนี้ก็สิเฮ็ด เมนูก็บัดนี้ สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็คือเฮาสิป่นกบนะ นี่ นึกว่าแมงวันที่แท้
เพิ่ง
เพิ่งโอ้ย ตอมเบิดถีบเลย สิแก้ไขแนวใดบัดนี้
หั่ง หั่งหั่งมันอยู่แถวนี้แหละ
เออมันอยู่ในแถวนั่นแหละ ระวังเด้อระวังมันตอดเด้อ
บอกตัวมันคืออุดแลนมาเว้นี่
อีหยังอีแหละฮะ
แลนไปเลยฮะ
อีหยังเอามาเฮ็ดหยัง
โอ้ยมาเฮ็ดใหม่โทษมันครับ
โว้
มา
ข้าไปดอก
สิพาไปดอกบ่ยากดอกหาไม่ขับ คะแนนว่าเคาะได้ เบียร์หำเอาอะไรมาให้แหน่แป้นนะเอาแป้นนิดหน่อยฮะ
บอกพ่อผู้หญิงก็ได้
โอ้สากบักใหญ่เลยสากเฮา
ถ่ายคลิปก็
เยี่ยม
ถ่าย
นี่ อ๋อสากัดไปเล็กหลัน
เฮ็ดสับเลยนะ
กำเต็มใหม่เต็มมือเลย
มันเด็กไว้เดี๋ยวตามยังไง
โคกที่สิแตกไว้ ว่าแต่แรงไว้เอ๊ะ ให้จองเขาดิ พี่จะเพิงเนาะ
ในวันไม่มีหรอก
โอ้ พอดูว่าแมงวันสะดอกบินปือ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 
แหลกก็ไม่วัน
เอาเนี่ยปรุงมาครับ มาเยี่ยมพอ
สรุปใส่แล้วบ่สู้เลย
มักพริก ปลาแดกกับแป้งนัว
ซีเบิ่งที่
โอ้ กับปลาแดกบ่ได้เด้เนาะ โอ้
ซีเบิ่งน้ำซีดู
ฮะ
พอใส่แล้วซีเบิ่งดู
อัง คนกินปลาแดก
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูป่นกบทุกคนเลย
กินกับมะเขือ
มันได้ใช้แหละ ผักหญ้าเฮาเบิดเลยติ เบิดแล้วบ่
อันนี้มันกินกับมะเขือนี่
บ่นะผักอะนะ
ผักอันนั้นมีกันบอก
มัน
เออ
บอกนี่
เจ๊อยู่ใจ
ท้ายรถเลย
แต่เราจะได้เขานอนนะคือ
บอก อยู่ไสสั่น
โอ้นัวแล้วนัวแล้ว
อันเด้ กองหินสีดิน
โอ้เฮงแซ่บเลยนัวเลย กล้องขี้ดินบ่
บ่ไม่ใช่
กบหน่อยเอาใส่เบิดหัวเลยได้
หัวเลยนะ
<laughs> หัวเลยนะ
ครบหน่อย
เออ เด้งๆไป จังหน่อย กันแล้วว่าค่อยความได้ <laughs> เอา บัดนี้เพิ่นจะสิ ต้มกระปูแม่นบ่
ต้มกับปูแม่น
เออ แต่ว่าสิหนึ่งก็คือสิโพดมันซ่าต้มเอาเสีย เบ็ดเฮาก็ใส่ได้ก็แต่บาดเดียวโอ้เหยื่อเบิด
เหงื่อบ่หลายนะคนหมู่บ้านฝนตก
โอ้ เหยื่อมีแต่ลูกมัน
พักคันจะมือแรกเขาไปใส่ก็ทางในแห้งคากกบ ห้องนี้หน่อยหนึง
เออ
เบิ่งหมดพาไป คันแนวเฮาตัดอันนี้ก็ต่อเขาแล้วเฮาก็ออกไปเลย
ตายกันไปแล้วมันเหี่ยวเหี่ยวสิ เหี่ยวพูดหน่อยนะผม มันก็ไปดีเลยของข้าเหี่ยวไว้ มันมีได้ที
ว่าแล้วเงินค้ำก็ยามมันบ่มีมันก็บ่มีอีหลีคือว่าแหล้วเงินค้ำเฮ็ดได้
ยามมีอั่นจกทางไหนก็มี
อืม
ยามบ่มีอั่นจกซ้ายหาซ้ายก็บ่เห็น
แนวนั้นบ่ มักเผ็ดอยู่บ่
เผ็ดโลด
เผ็ดๆสมๆเนาะ เล็กไม่เล็งกว่านะพืชของเจ้า คือใส่น้ำลายเสร็จละ
หลายใช่บ่ ปูใส่พอดี
มาแต่ทางไหนเดี๋ยวนี้
อ๋อมัน โป๊ะขึ้นเทิงเลยเนาะ ได้กินของกัน
เด้ติดเราจะได้ขึ้นติดผูเลย ตัวเอ็นหอย
หมูมันบ่
คน
โคตรเลย โอ้เคยเห็นหอยแล้วยางจะรู้ยางเว้นเขาทางหน่อย
คนกบ
เบิ่งดุดไปที่เลย หมูระดับ7-8 ตัว
ขักเลยนี่ โอ้ย
ที่จอกพอกินหนัง
ว้าย
เห็นกินของ
นายพรานนี่มาแต่ทางไหนนายพรานนี่ ฮะ มาแต่ทางไหนเดี๋ยวนี้
ตีนผู้เลย
ประมาณอยู่บ่
อือฮึ
โอ้ย เห็นอยู่เหาะไอ้มันทำเสานี่น้ำมอง โมโมตีนผู้ แบบว่ามันตื่นเถอะนะ
เออ
เบิ่งช่วงมันตื่น ในหนทางนะ แบบว่ามันมานี่แล้วมันกลับผู้ใดมันขึ้นเทิงผู้ใดผู้มันกลับไปผู้เลย
ตกก็พอเช้านี้ผมขึ้นเนาะ
โอ้ ก็มันขึ้นไปเทิงบ่
7-8 โตเลย
โอ้ โอ้
ไป3ไป2หมูสุก
โอ้ ไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้
นี่เอาเลย
ต่อไปกินข้าว แต่ก่อนครับยัง เอาปลาไปปลาเลย
มากินกิน ว่ากันได้มากินกัน
กินแล้วคนขจีฉัน
กันก็พอ เอาเพียบอยู่ได้
โอ้โห ป่นตักคักแท้นี่
อืม
บริตักเลยเนี่ยเอา
เทเลย
ไปตัก นี่ นี่ กระปูเฮา
มานะกินของกัน
อืมทำกัน
หลายคนเสียหยาไปกิน
ลาบักลาเติบเลยนี่
มา
มา
โอ้ย
นายคนนี้
เอาป้านก่อนเบี้ยมากินก่อน
มานะกินของกัน
อืม
ไปขอเจ้าเทนาเจ้าเอ้ยกินเขาเขาหากินน้ำคือกันแล้วแนวนี้ มา
ทาพูดก็ ไปทามเขาไปกินน้ำ ก็น้ำกับบวิดต้นตอนนั้นนะ
อืม
ก็กระชินำก็โทษพวกยิลุมขึ้นมา
อืม มันจะไปไกลมูเลยไป แล้วใครอยู่เท่ากันดุด แตกแตนเบิด
ไปบ่ไกลหรอกหมูกูมือ งมหาลูกตีขี้เดือใช่ คุณบก
เอาบัดนี้ก็พักกันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว
เยี่ยมบัด ให้หนามาได้ เย้ย
เกียมสิขึ้นภูแล้วบัดนี้ หาเลาะเคาะไหมครับเอาตีไหมครับ กินแล้วก็สะออกอันนี้ โอ้เห็ดงามแท้ใหม่ เห็ดงามแท้ว่าบ้านน้ำบ่เดี๋ยวนี้
บ่คอยตรงนี้นี่
พูดแล้วคันสักเอาไปปลาอยู่บ้านหินแห่พู เข้ามาเมื่อนาก็จะได้มาเคาะเลย ยังเลยนี่โอ้เบิดเลยเอาของนี่เนาะครับพี่ใช้ไหมครับเนาะ โอ้ อยากว่าไปเก็บไปกินเก็บมาว่าโอ้ยไม่ขับเขาคือบ่ได้จักเทื่อนี่วะ ที่แท้ของรู้ ปีนี้มันรู้สึกว่าแห้งแล้งในแถวนี้
แม่เบิ่งแต่ห้องน้อยนี่บ่มีน้ำ
รู้สึกว่าแห้งแล้ง
ถึงไปเที่ยวถึงบ่มีน้ำเลยเว้ยที่
โอ
ขาดเป็นว่างเป็นว่างไปเลย
้
ที่แล้วก็ยามเม็ดก็เบียร์ว่าก็ปลาเม็ดยามเม็ดเบียร์ไว้สิรอไปหัน
ใช่เบ็ดก็จะว่าสิได้เบ็ดกบ มันขึ้นเทิงบ่ได้กบมันบ่ได้อยู่ในแถวหนุ่ม
ขาน้ำขามันเรื่องที่ว่าไปจะ
มันก็เป็นว่างเป็นว่างมันก็อยู่เป็นว่างเลยนะ มันบ่อยู่ได้นำแบบหลายๆเนี่ย โอ้มันได้เพิ่มเนาะปลาเนาะ มันได้เพิ่มจักโต้งเสาเด้
เดี๋ยวไปดู มันยานจะหาตัวเอาให้มันสามตัวไปดู
โอ้ ปลาดุก3ตัวพอดีเป็นเท่าไหร่6ตัวบ่5ตัวบ่
แปดโต
8ตัวบ่ปลาดุก
เฮาว่าเฮากินเมื่อคืนสองโต
ปลากังเขาได้สะ
ปลากังเหลือ สองสาม เบิ่งในคู่แล้วนะ <coughs> ประมาณสามโตนั่นแหละ ปลากังบ่ได้
เอาก็จะได้ก็แล้วแต่นะทุกคน
อืม
เฮา ก็บ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยังเฮาก็ สิหาไม่ขับมื้อ
อืม
เนาะ
อืม
บ่ได้
แม่น
บ่ได้กบบ่ได้ปลาก็หาไม่ขับบัดนี้เอ้า
บ่ได้มันครับหอย
<laughs>
ยอมครับ
ได้อยู่ดอกก็ผู้ละ20 30ก็เอาตัว
โอ้
โอ้ย พอดีเลยสำนั่นแหละ
กูกินจะอิ่มไหมลูกเอ้ย
นี่โอ้ยแม่งอีสังเลยลงนี่ฮะ แม่งยังลงยานี่
บ่จัก
ยามันมาไว้บัดต้นหนึ่งจังเศร้าๆเบิ่ง
มัน หล่นทีไปแล้วหันใส่น่ะ
ก็เพื่อมันยืงเนาะ
มันยังขึ้นมันยังขึ้นหล่นทีไปแล้ว
หล่นกับยามัน เอาเต็มเลยน้ำเฮาเฮ็ดหยังก็เป็นเบิดเลยหมอนี่โอ้ยเอาเต็มเอาเต็มคักๆโลด
เงื่อนเธอ
โอ้ล้างก่อนบ่
นี่เธอข้าวเหยียกเธอแล้วนี่เขามา
แน่นอนแน่นอนเว้ย
นอนได้จะเป็นเหยียกว่าได้
เป็นเวียกเป็นงานเลยซ้ำนี่ก็
เนี่ยเธอกี่ขาเธอก็เห็น
โอ้แนวนั้นได้ อันแนวนั้นบ่เบีย โอ้
เด้อดูหน่อยบอกยังเธอก็เฮ็ด
อันนี้ก็บักยังอันนี้ก็ได้แป๊กแป๊กแป๊กอยู่เลยบ่แล้วจะเถื่อ
เราดีขนาดดูนี่
โอ้ยตายแล้วพอแล้วนะโอ้ย อันนั้นเฮาเด้ซะ
ยัง
อันน้ำใสเฮาอยู่ไส
นี่ จะไม่อูเลยยัง
เบิดแล้วบ่ ยังบ่
ยังเอา
บ่ก็จะมากินหึงๆอยู่แม่นบ่บ่แม่นเอาเบิดแล้วบ่
เอา
โอ้ยตายแล้ว
เก่งเลย
โอ้ ยังน่ะเอาไว้ในอู่ไปก่อนนอนอยู่ว่ะ
ก่อนนอนเลย
<laughs> ก่อนนอนเลย
เนี่ยมากเลย
โอ้ขนาดเลยแนวมักเลย
บอกอยากซื้อแล้วซื้อแล้ว
เนี่ยมา
ซื้อเหล้าซื้อเหล้าเนาะ
ยืนมากกลัวจะเหลาแล้วก่อน
มาตัว
ยัง
บ้านนี้เมื่อคืนนี้เลือดซ้ำพี่ กินหอดพี่เลย
แน่นอนอย่างนี้เนาะ เอา
ถ้าเราเมาในทีไว้นี่ได้
รอถ่ายเฮ็ดซีนเฮาสู้ก่อนจะสิพากันเดินทางไป พอได้ยำไปนำทาง
เดี๋ยวบอกแบก็บอกแต่
เบิ่ง ปลาเขาได้มื้อเช้าจักโตกันแท้เถียงกันไปเถียงกันมา โอ้มันตายนะก็มีเลยนะ
มันก็ลง ตัวจริงเลย
โอ้ปลาดุกตายแล้วปลาดุกนี่ฮะ
ได้บ่
มันเหงาซื่อบ่มาเอือไปไหมนะ บ่เน่าติ
เอา
โอ้ได้หลายเติบเลย
เสาร์นี่เขาจับเบิ่งบีบเดียว
โอเคอยู่ทุกคนหลายเติบอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะปลาเนาะ
เดี๋ยวอยู่
ปลาดุก โอ้ คักแล้วคักแล้วทุกคน เฮ้ย
ไปแล้วไปเห็นกันได้เหรอ
นั่ง
ขอขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับวิดีโอนี้บ่าวทิดขอกล่าวคำว่า สบายดี